อ่า
ครับผม
จ้ะ
ว่างไหมเนี่ยกลับมาจากวัดยัง
ว่างจ้ามาแล้วค่ะมาแล้ว เป็นไง
เอต่องวดเลยงวดเลยต่องวดเลย
อ๋อ ต่องวดเลยใช่ไหมโอ้ยเสียดายเนาะเราตัดให้แค่สองหางเลยสี่เก้า
อืม ถ้า เอฟ ซี เขาไม่คิดเยอะเขาเล่นบนล่างก็ได้เงินอ่ะ
โอ้แสดงว่าเอฟ
อืมเขา
ซี มีโชคด้วย
อืมของคนอื่นเขายังเล่นบนล่างตั้งเท่าไหร่บนแปดชุดล่างแปดชุดน่ะบนล่างเขาเล่นกัน
อ๋อแสดงว่า เอฟ ซี ได้โชคด้วยเพราะตัดให้สองหางเนาะเลขล็อกมหารวยเนาะ
หมอแล้วเน้นให้สี่เก้าเลยชุดโค้งสุดท้ายเลย
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะใช่ก็คิดอยู่เอ๊ะเซียนนี้คงจะรับอะไรโชคก้อนโตแน่เลยตัดให้แค่สองตัวเอง
แต่คนคิดนี่สิเอาต่อข้างบนในสี่เก้าเก้าสี่
อ่ะไม่เป็นไรเนาะโชคดวง โชคดวงไม่เหมือนกัน
อืมให้คน ไปก็ไปข้างบนเหมือนกัน
จ้ะแต่ว่าเลขดับเราอยู่เนาะดับบนหลักสิบหลักหน่วยเนาะ
อยู่ครับ
อืมสุดยอด
เมื่อวาน ที่สุดท้ายเก้าโมงก็สายยาวมาจากกรุงเทพเลยเก้า สี่ครับผมโอ้โหใจจะขาด
อืม ใจจะขาดเต็มเต็มเลยใช่ไหม
เต็มเลยใส่แต่ข้างบนเลย
อืมงั้นวันหวยออกนี่เราต้องคุยกันแล้วเนาะเราไม่ได้คุยกันวันหวยออกเลยนะ
ว่าจะไม่ไม่เจอไงเลยไม่ไม่โทรเมื่อวานเนี่ย
อืมจ้ะเอาไม่เป็นไรงั้นเรามาปล่อยต่องวดเนาะ เอฟ ซี จะได้จับตาดูเนาะ
ครับอ้าวเลขเด็ดอมตะสองสี่เก้า
สองสี่เก้าเด่นอมตะจ้า
ผมหลักสิบมีห้าตัวนะศูนย์สองสี่เจ็ดเก้า
ศูนย์สองสี่เจ็ดเก้า
หลักหน่วยก็มีสองสามสี่เจ็ดเก้า
สองสามสี่เจ็ดเก้า
เมื่อที่แล้วมันพลาดหลักไปเนาะมันโดนลงล่าง
จ้า
ไม่
อืม
ดับสิบหน่วย
จ้า
เราวิ่งให้ เอฟ ซี ก่อน เด่นวิ่งไปสองตัวมาตัวก็แล้วกันสองกับสี่
ค่ะ สองกับสี่สองตัวมาตัว
ครับผมส่วนเลขดับสิบหน่วยบนห้ากับแปด
ห้ากับแปด ค่ะ
ครับ มีที่เหลือใส่ชุดให้ เอฟ ซี ไหม สองกับที่จะจับเอง
ค่ะ
มีพื้นที่เหลือพอใส่ชุดสองตัวไหม
มีค่ะมีค่ะ
เอา สอง สองสอง
สองสาม
อืมตามเอาสองสามด้วยก็ได้สองสี่ทีนี้
สองสี่
อ่าสองเจ็ด
สองเจ็ด
เก้า
สองเก้า
ครับทีนี้ก็ เก้าสอง
เก้าสาม
อ่าเก้าสามก็ได้เอาเก้าสี่
เก้าสี่
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
สิบชุดด้วย
มีมีตัวไหนมั่งมีสองสามสองสี่สองเจ็ด
สองสาม สี่สองสองเก้า
สองเก้า เก้าสามเก้าสี่เก้าเจ็ด มีเจ็ดชุด
เก้า เก้าชุดใช่ไหม
จ้ะ
เก้าเก้ายังไม่ต้องเอาหรอกไม่รู้จะออกหรือเปล่าเก้าเก้า ปิดไปด้วยก็ได้มันชุดนะเก้าเก้า
อืม เก้าเก้า
อ่านั่นแหละเดี๋ยวจะมาตัดโค้งสุดท้ายให้อีก
อืมค่ะให้ให้ให้ดูก่อนเนาะ อ่าสามตัวก็ยังไม่จับใช่ไหมคะ
ยังยังยังเดี๋ยวให้คำนวณเพิ่งออกเวรมาเมื่อเช้าเพิ่งมาทำหลักได้สองสองสูตรยังไม่ครบเลยต้องทำต่ออีก
อ่า อืมค่ะก็ให้จับตาดูก่อนจะจะโค้งสุดท้ายก็คือช่วงจับสามตัวหรืออาจจะตัดให้เหลือแค่สี่ชุดเนาะเพราะมันเป็นเลขล็อกมหารวยสี่ชุดอมตะ
ครับ แต่เลขเด่นอมตะมันเหลือหกเจ็ดเก้าอีกสูตรหนึ่งน่ะ
อืม
มันชนกันเก้าแต่เก้าจะมาไหมงวดนี้เดี๋ยวต้องพิจารณาอีกที
อ๋อแต่ว่าไอ้สูตรที่ให้มานี่มีสองมีสี่มีเก้าใช่ไหม
อ่าแบบวันนี้สองสี่เก้าเนี่ยไม่รู้มันจะมาสามตัวหรือเปล่าไม่รู้ทำแม่งทำแม่งอยู่เนี่ย
อืม อืมจ้ะ
ผมชอบออกเพื่อนให้เลขตัวเนี้ย
อืมค่ะ
วันแล้วนะที่ไม่ออกสามตัวเนี้ยสองสี่เก้าสองเก้าสี่เนี่ย
ไม่แน่นะ หวยเมื่อกี้ออกข้างล่างเก้าสี่ข้างบนอาจจะมาสี่เก้ามันก็ไม่แน่เนาะ
มันหมุนคนละครั้งไม่เป็นไรหรอกไงมันก็ออกได้หมดเลย
จ้ะแต่ก็เก่งเนาะ สู้หวยหวยเอ่อสัญจรเขาได้เนี่ยก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ธรรมดานะสูตรอ่ะ
งวดที่แล้วอ่ะมันสู้ได้เลขเก้าวิ่งล่าง
จ้ะ
เอาไปเก้าสองกันอย่างเดียวเลยมันออกเก้าศูนย์กินเฉยเลย
อืมจ้ะ
วันนี้
อืม
ก็คิดอยู่วานเนี่ยเพราะเราฝันเห็นรัชกาลที่เก้าก่อนหวยออกคืนน้องไม่เคยฝันเห็นท่านน่ะ
จ้ะ
มาคำนวณหวยให้เอาสามตัวล่างอะไรไม่รู้ท่านทำทำยังไงท่านจับมาตรงเนี้ยบวกกันแล้วมันได้ศูนย์เอาไปใส่เก้าแกบอกงี้เนาะ
อื
ไอเราก็
ม
ถูกเก้าสี่หรือเปล่าเว้ยครูอย่างเงี้ย
จ้ะ
เราฝัน ถ้าเขาฝันทีไรมันจะเป็นออกข้างล่างก่อนเราก็ลืมคิดไปว่าหวยมันต้องออกข้างล่างก่อน
โอ้ฝันเห็นพระเจ้าอยู่หัวรอเก้านี่ก็อู้ฝันดีสุดยอดแล้วนะคะ
เกิดมาเพิ่งฝันครั้งเดียวนี่แหละ
อืมฝันสุดยอดค่ะถ้าฝันเห็นท่านน่ะสุดยอดเลยเป็นฝันดีฝันมหามงคลฝันมีโชคมีลาภ อืม
ยัง ว่าดวงดาวมันก็เด่นสี่กับเก้าก็ยังพูดอยู่อีกช่องหนึ่งอยู่ว่ามันจะมาทั้งบนทั้งล่างหรือเปล่าแบบเนี้ย
อืม
โอ้คิดไปว่าหวยมันออกหวยล่างก่อนเนาะ
จ้ะ อื
ทีนี้
ม
ฝั ไม่ค่อยฝันบ่อยหรอกผมโอ้โหปีหนึ่งฝันทีหนึ่งมั้ง
จ้ะก็ถือว่าฝันแม่นอยู่นะ
ฝันแม่นแต่ตีง่ายๆด้วย
จ้ะ
อืม
อืม
ถ้าฝันเห็นตัวเลขก็เป็นตัวเลขตัวนั้นเลยแหละ
อ๋อค่ะแต่ถ้าใครสนใจหรือข้องใจยังไงก็โทรไปตามเบอร์โทรได้เนาะเพราะเราปักเบอร์โทรให้
จ้ะ
จ้ะพวก
เมื่อวานก็มีมาบ่ายสองก็ให้วิ่งสี่ไปก็ไม่รู้เขาจะเอาลงล่างหรือเปล่า
อืมค่ะแต่ว่าโทรไปก็เผื่อมีเอ่อวันหวยออกเผื่อมีตัวดีหรือว่าอะไรอยากคุยเนาะก็พวกเลขดับนี่ก็สุดยอดดับอยู่จริงๆหลักสิบหลักหน่วย
ครับ เอฟ ซี ร้อยเอ็ดก็ข้างบนอย่างเดียวเลยไม่ยอมกลับ
อืมจ้ะดวงเนาะบางคนเขาก็กลับนะบนล่างเพราะอืม
แล้วก็
จ้ะ
กรุงเทพก็ไม่กลับออกชุดเดียว แต่ตอนคุยกันจะบอกว่าหนูจะซื้อทั้งบนทั้งล่างแต่พอเอาจริงๆไม่ลงล่างซ้ำ
อืมดวงค่ะทุกอย่างอยู่กับดวงเนาะพูดถึงว่าเนาะ อืม
อย่างว่า
อืม
จรมันมาออกเลขล่างตลอดเลยผมก็ไม่พลาดเก้า
อืมเก้ามาจริงๆงวดหน้าเก้าก็จะมาอีกรู้สึกว่าไหม
มาก็มาบนงวดหน้า
อืมค่ะเอายังไงก็รอโค้งสุดท้ายนะหรือว่ารอตัดให้น้อยลงแล้วก็รอสามตัวเนาะ
ครับครับอาจจะลงอีกสองคลิปแบบงวดที่ผ่านมาก็ได้
ค่ะ ค่ะค่ะ
อย่างเน้น
ค่ะ
ครับผม
ค่ะรอนะคะยังไงก็งวดนี้ให้โชคโชคเฮงเฮงปังปังๆจ้า
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีจ้า